อันนี้วันนี้มาดูเกี่ยวเขาครับ อยู่กับบ้านดงพองครับกำลังเกี่ยว มาดูเจ้าของจังหน่อยครับ <laughs> คุยกับเจ้าของนิดนึงครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับผม
ลุงชื่ออะไรครับ
ชื่ออุทัยครับ
ครับอุทัยบ้านอยู่ไหนครับ
ดงพองครับ
ดงพองที่นี่อันนี้รถเจ้าของนี่ครับ
รถเจ้าของครับ
วันนี้วันที่5 พฤศจิกายน 65เขาวันนี้ได้ มีคิวจักไรครับ
วันนี้มันมีคิวอยู่30กว่าไร่เลยครับวันนี้ครับ
จักเจ้า
สามเจ้า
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 คิดเขายังไงราคาช่วงปีนี่แต่ละปีมันไม่เหมือนกันเนาะ
อ๋อไม่เหมือนกันครับเพราะ
ค่าน้ำมันมันต่างกันเนาะ
น้ำมันมันขึ้นครับปีนี้ก็เลยขอเขาขึ้น50บาท
อ๋อ เป็นจักบาทครับปีนี้
550
แล้วก็จะคล้ายๆกันไหมทุกที่เนาะหรืออาจจะแล้วแต่ท้องที่
มันจะไม่คายข่าวมานอกพื้นที่มันเขาว่าเขาเกี่ยว600แถวโคหงอะไรไป
เนาะ หมายถึงเราเดินทางออกนอกพื้นที่เองค่าน้ำมันเนี่ย
นอกพื้นที่ก็คงยังไม่ได้ไปลักปีนี้ <laughs> เพราะว่าที่นี่เพราะมันมีงานเกี่ยวอยู่
เนาะ อ๋ออันนี้เต็มเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็โอ้เหลืองอลามงามตา นะครับอันนี้ก็มาดูเขานามันเองอยู่กับลุงอุทัยนะครับ เพราะนั้นก็แต่ว่าถือว่าปีนี้เขาน้ำการเกี่ยวได้ดีไหมหมายถึงว่า รถมันลงยากไหม
ไม่ยากนะเพราะว่าเขามันจะเหลือไอ้พวกเหลือน้ำท่วมอ่ะมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อแสดงว่าเขาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหม
ครับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ๋อแสดงว่าอาจจะ
เหลือน้ำท่วม
เพราะมันจะเสียเรื่องแต่ว่าไอ้ตรงน้ำแช่นี่มันหายแช่ยังที่มัน
เดี๋ยว
ปกติถ้ามันน้ำแช่หลายมันลงยากไหม
ก็ไม่ยากนะ
เพราะว่าตีนมันตีนตะขาบเนาะ
ครับ ความตีนตะขาบ
โอเคแต่ตอนนี้ก็ถือว่าไถสบายเอ้ยเกี่ยวสบายสบาย
เดี๋ยวสบายสบาย
โอเคครับขอบคุณข่าวสารกับลุงอุทัยครับ
ไปเรื่อยๆ อ่า
ถามเองครับลุง ไอ้ รถเกี่ยวบ้านเองเนี่ย อำเภอเองเนี่ยที่พอนับได้เนี่ยมันจักเจ้าจักคันพอรู้ไหม ที่พอมีข่าวข้อมูล
ในเอาเฉพาะในหมู่บ้านหนองพองนี่มีอยู่10คันเลย
อะไรนะ10 คัน
ครับ
โอ้โหทำไมมากมายจังล่ะ
<laughs> มี 10คัน
รู้สึก โนะ
ครับ
ยังมากเลยนะเนี่ยอดีโทเนาะ
ของผมก็มี3เนี่ย
เนี่ย
มี3เลย
แล้ว
3คัน
อาถามเองเวลาเกี่ยวนี่ เกี่ยวได้จักวันมันถึงเขาจะมืดถั่ว ที่จะมดเกี่ยวประมาณจักวันเป็นเดือนไหม
ก็ประมาณนั่นแหละครับประมาณเดือนก็หมดละ
ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะลุงเนาะ
พอได้อยู่พอได้อยู่
ขอบคุณครับภาษาดีๆครับผมครับ
ครับผม
ครับก็เป็นข้อมูลดีๆข่าวสารบ้านเองครับตอนนี้เกี่ยวข่าวกัน ทยอยเกี่ยวรวมเดือนนี้ก็คงจะเกี่ยวหมดครับลุงอุทัยบอกครับเป็นเจ้าของรถที่อยู่3คัน ครับ รายงานจากท้องทุ่งบ้านดงพลองนะครับ ครับ ครับครับ